เขาจะมาเข้ามาเปลี่ยนวงการนางงามใหม่ในหลาย ๆ ด้านเลยแล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาสู่วงการนางงามด้วยเราไม่เคยนับเลยค่ะว่าได้กี่มงแล้ว ถึงแม้เราจะได้มงมาแล้วหนึ่งมง แต่ชีวิตเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอีก มงต่อไปมันก็มีได้เรื่อยๆอะค่ะ ใช่แล้ว second runner up Miss Global 2023 ค่ะ
กว่า
โอ้โห จริง ๆ มันยิ่งกว่าฝันอีกอะค่ะ มันเหนือความคาดหมายของหนูมาก เพราะว่าทุกคนคงเห็นภาพหนูอีกแบบหนึ่งแน่นอนตอนเป็นนางสาวไทย
ใช
แบ่บหวานๆเรียบร้อยไม่ค่อยกล้าแบบเป็นคนแบบ
หวานหวานเรียบร้อย
humble มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ใหม่ เราก็ต้องทำเป้าหมายให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยากนิดนึงแต่กานต์รู้สึกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะหรอก แต่ว่าเราเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
คุ้มค่ามาก เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มันการรู้สึกว่าการได้พัฒนาตัวเองเยอะมากอะค่ะ เป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่แค่ได้แล้วจบไปอะค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมร่วมกับ Miss Global เยอะมากกันอยากทำให้ทุกคนคนไทยรู้จัก Miss Global มากขึ้นว่า Miss Global เขาไม่ได้หาแค่คนสวยหรือว่าคนเก่งแค่บนเวทีเท่านั้น แต่เขาหาคนที่จากหัวใจจริงๆอะค่ะ ในการทำกิจกรรมร่วมกับ charity ต่างๆ หรือว่าองค์กรต่างๆ ทั่วประเทศทั่วโลกเลย ใบ้ว่าเดี๋ยวจะมีการทำสารคดีทาง Netflix ด้วย ใช่คือเขาจะมาเข้ามาเปลี่ยนวงการนางงามใหม่ในหลาย ๆ ด้านเลย เพราะว่าคุณมิสเตอร์วานที่เขาเป็นเจ้าของเวทีเนี่ยก็มีอะไรในหัวเยอะมาก แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาสู่วงการนางงามด้วย ไม่ใช่แค่ charity อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นการ empower ออกไปเยอะมากๆเนี่ยสำหรับหนูเอาจริง
ของนางงาม
ๆ หนูไม่ได้เจอ เพราะว่าเราอ่ะไม่ค่อยโฟกัสกับ negative
เออเออ
energy อะไรเลย เราแบบว่าเราเป็นคนที่ถ้าเราเจอคนลบใส่เราจะเดินหนี หรือว่าเราจะไม่มองอะไรเงี้ยแบบเราจะโฟกัสเฉพาะ positive thing อย่างเดียว
เออ
เพราะเราคิดบวกอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเรื่องเข้าหูก็มีบ้าง
ก็มีบ้างแสดงว่าปิวมาบ้าง
ใช่ใช่ใช่แต่เป็นคนอื่นที่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทั้งของส่วนตัวบ้าง ทั้งเรื่องของการพูดคุยนิสัย เพราะว่าต้องยอมรับว่าการประกวดครั้งนี้เพื่อนๆรวมตัวกันมากกว่า 70 ประเทศ
เออ
โอ้ยกันสนิทกับลาวมากค่ะทุกคน เพราะว่าพูดภาษาเดียวกัน แต่ยอมรับตรงๆว่าตอนแรกยังไม่ได้จะสนิทกับน้อง เพราะว่าเราอะเลขคนละกลุ่ม เพราะลาวตัว L อยู่แล้วหน้า หนูตัว T อยู่ข้างหลัง ตอนแรกหนูจะสนิทกับซามัวค่ะ เพราะว่าซามัวเป็นตัว S แล้วก็ energy คลิกกันอะคือแบบเป็นสาวแบบ
สาว
ว้าวชาวเกาะ island girl เราเป็น
ละลาละลาเออ
mountain girl แต่ว่าแบบมัน energy มันได้เพราะว่าเราเป็นสายเต้นเราเป็นสายเด็กกิจกรรม แล้วซามัว energy เยอะมาก คุยกันแบบ Hi ทวินี่
เวลาเจอกันมันต้องบวกเพิ่มเนาะ
ใช่ แล้วคือแบบ Hi ทวินี่ because เพราะว่าเขาอายุเท่ากับหนู
เออ
โสดเหมือนกัน มันก็เลยเป็นแฝดกันในกองแล้วก็ไปไหนก็ twinning twinning darling อย่างเงี้ยค่ะ
เออน่ารัก
ใช่เป็น feel นี้หมดเลย แต่ว่าพอเราเริ่มแบบคละกลุ่มกันละก็สนิทกับลาวค่ะ เพราะว่าพูดภาษาเดียวกันแล้วน้องก็แบบอยากให้เราแบบช่วยแปลช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นการ support พี่น้องกันไว้ใจกันได้ เราเปิดกระเป๋ามาเราไม่ต้องกลัวเขาจะขโมยของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่เอาตรงไม่เคยนับเลยค่ะว่าได้กี่มงแล้ว
โอ้
เพราะว่าหนู
หนูเป็นคนกวาดมงไปเยอะเลยนะ
โอ้ยเพราะว่าหนูมีเป้าหมายในชีวิตอะค่ะที่อยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวหนูมากๆ
อืม
มันเลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้กานต์อะไม่เคยหยุดเดินเลย ถึงแม้เราจะได้มงมาแล้วหนึ่งมง แต่ชีวิตเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอีก มงต่อไปมันก็มีได้เรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าเราอยากให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราทุกวัน
อืม
แบบเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหนแล้วเราเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย